เอา สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอา คลิปนี้ครับ พาพี่น้องครับมาดูกับ วิธีการยกร่องปลูกต้นมะพร้าว ว่าจะมีทีเด็ดหวาดเสียวอะไรบ้างหรือเปล่าพี่น้อง เหมือนเดิมเช่นเคยครับ กับเจ้าซานี่ SY 200C กับคนขับขั้นเทพพี่น้อง จากศรีสะเกษนะฮะ ก็ขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องของเสี่ยโน่ครับ โนนสังรถขุด เอ็กคาเวเตอร์ไทยแลนด์ เต็มรูปแบบนะครับ รับงานขุดงานถม งานยกร่องครับ ตีป่า ขุดโคกหนองนาโมเดล เสี่ยโน่จัดให้เต็มระบบนะครับ วันนี้ก็จะเป็นลักษณะงานสบายๆ ไปเรื่อยๆ ขุดยกร่องปาล์มครับ อยู่ประมาณพื้นที่ 5 ไร่ ก็พาพี่น้องมาดูครับ อัปเดตสถานการณ์หน้างาน ให้ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเราได้ดูกัน ก็ทักทายสหายสายจกพี่น้องเราทั่วไทยด้วยนะครับ ก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์ครับ กดซับสไครบ์ กดติดตาม เพื่อเป็นการสร้างคลิปสร้างแชร์ประสบการณ์นะครับ ให้พี่น้องเราได้ดูได้เห็นกัน สำหรับท่านที่อยู่ทางบ้าน คลิปนี้เราอยู่กันที่จังหวัดเลยนะครับพี่น้อง วันนี้เริ่มลงงานเป็นวันที่ 2 อากาศก็ดีครับวันนี้ ไม่มีฝนพี่น้อง สดชื่นแจ่มใสครับ งานสบาย คนขับบอกว่างานสบายวันนี้ ก็ยาวๆ ไป